โดยเฉพาะคุณสุประโชคเขาชอบมาก
นางรม
ได้หมดเลยนะ
แครง
เดี๋ยววันนี้เอามาหลายๆหอยเลยแล้วหอยในครั้งนี้มาพร้อมกันกับสิ่งที่หลายคนบอกเฮ้ยมันเข้ากันยังไงอะ
เออ เฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
จริงเหรอ
ฮะ
ดิฉันไม่เคยกิน
อะไรนะ
ไม่เคยเห็น
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีหอยอยู่ในนี้ด้วย
โอ้โหใส่ไปทั้งฝาเลย
เฮ้ยไม่เคยเห็นจริงคุณผู้ชมปกติถ้าเป็นหอยแครงเจอในไหน
เฮ้ยแปลกอ่ะ
ยำ
ยามสารพัด
ใช่ป่ะส้มตำ
ลวกจิ้ม
เออ
ลวกจิ้มก็ได้แต่ครั้งนี้มันมาในก๋วยเตี๋ยวอะค่ะคุณขาโอ้ถ้าใครไม่เคยต้องไปลองหน่อยแล้วล่ะคุณผู้ชมร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือชามกะลาซี๊ดโอ้โหเสียงมันต้องสูงขนาดนี้เลยนะ
เออ <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามกะลาซี๊ดที่ถนนเอกาทศรสในอำเภอเมืองพิษณุโล
อ
กเอาหือยอะไรคะคุณขาหอยแครงไหมหอยนางรมไหมหอยแมลงภู่เอาหรือเปล่า
ม เอาทุกหอย
ฉันเห็นด้วย
เออ
แต่ว่าชามกะลามันเล็กมากเลยนะคุณ
เอาก็ใส่มาหลายๆชาม
อุ้ยอารมณ์เหมือนหอยทอดนะแต่อันนี้คือมาเป็นตัวๆแล้วนี่ตัวใหญ่นะเนี่ย
อืม หอยแมลงภู่แกะให้แล้ว
แล้วคือถ้าลวกแล้วตัวเท่านี้แสดงว่าก่อนลวกเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่นะคุณผู้ชม
ครับ
นี่หอยนางรมคุณสุภโชคหอยขาวๆอวบๆเลยอะ
อุ้ยหอยนางรม
โอ้โห
เออ
อุ้ย
สดๆเลยนะ
แล้วเขาเป็นคนแพ้หอยขาวด้วยอะ
ใช
ไม่ได้เลย
คือ่หอยแครงอะมันก็จะมีเลือดๆหน่อยนะ
ก็นางลมได้อยู่
แต่พอคุณเจอหอยขาวนี้ปุ๊บโอ้คุณชอบเลยอะ
เรียกชื่อเขาดิอย่าหอยขายอย่างเดียวสิ
หอยนางรมหอยนางรมสีขาว
หอยนางรมสิ
แล้วคุณดูน้ำความเป็นเรือเขาจะเป็นน้ำเลือด
น้ำซุปใช่เขาจะใส่เลือดลงไป
โอ้โห นี่คือข้นคลักเลยนะคะเนี่ย อุตายแล้วพิษณุโลกต้องแค่ปากซอยแล้วแหละคุณผู้ชม
อืม
รับประกันว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใครค่ะคือเจ้าของร้านเขาบอกว่าอยากจะลองเปลี่ยนรูปแบบดูบ้างแล้วพอเอามาแมทช์กันเฮ้ยมันดี
มันเข้ากันใช่ไหม
มันเข้ากันมาก
เออ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมันก็คือเลือดใช่ป่ะคุณ
ใช
ใช่
แล้วยิ่ง่มาเจอกับหอยแครงเลือดเลือดโอ้โหพวกเราเป็นคนชอบกินหอยเลือดอ่ะร้านไหนถ้าลวกมาสุกดิฉันบอกขออนุญาตนะคะคุณพี่ขอเปลี่ยนใหม่เลย
ต้องแบบยังไงฮะ
ขอเลือดเลือดหน่อยมันต้องแบบมีความแดงความฉ่ำนิดนึงอ่ะไม่งั้นมันจะแห้งเกินไปนะคุณผู้ชมสั่งเขาได้เลยค่ะราคาเริ่มต้น35
อืม
บาท
เออจริงเหรอ
เริ่มต้น 35 บาทแล้วใส่กะลาแบบนี้มาทุกชามเลยนะคะ
หอยแน่นๆอย่างเงี้ยนะ35 บาทเริ่มต้น
เริ่มต้นอันนี้มันเป็นหมูด้วยอะไรด้วย
เออ
คือหลังจากที่โควิดคลี่คลายตอนนี้ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะรับประกันได้เลยว่ารสชาติน่ะถูกปากโดยเฉพาะตัวน้ำราดที่เป็นน้ำพริกเผาเนี่ยมีความเผ็ดร้อนเปรี้ยวแล้วแล้วก็หวานตามคือมันกลมกล่อมเรียบร้อยแล้วอะค่ะเจ้าของร้านบอกว่าตั้งใจนะตั้งใจทำมาเอาใจคนรักทั้งหอยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
อืม
เราชอบทานพวกอาหารทะเลนะคะเราก็เลยเอาอาหารทะเลเนี่ยมา adapt กับก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ สิ่งที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นหอยนะคะหอยแครงหอยแมงภู่ นางรมเราก็เอามาปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวผสมกับน้ำปรุงรสแล้วก็ผสมกับน้ำซุปของเราที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะพอเราทานเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเข้ากัน พอมันเข้ากันปุ๊บเราก็เอ๊ะมันก็สามารถเป็นเมนูใหม่ของที่ร้านได้
ใหม่ที่ถูกใจเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมร้านก๋วยเตี๋ยวชามกะลาซี๊ดถ้าใครอยากไปอิจฉาคนพิษโลกจังเลยอะของอร่อยอยู่ตรงนั้นเพียบเลยอะค่ะอยู่บนถนนเอกาทศรสนะคะเส้นทางจากหลังวัดใหญ่หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารมุ่งหน้าสนามกีฬากลางของจังหวัดพิษณุโลก
อืม
9 โมงเปิดแล้วคุณผู้ชมจบรายการเราไปเช็คอินร้านนี้เลยนะคะกินหอยเผื่อด้วยนะถ้าเขาไม่รวมจานให้งั้นขอสั่งแบบเอา3หอย3ถ้วยเลยค่ะ